สวัสดีค่ะ ไปไปไปบ้านเหงาออกบ้านค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยโอ้ยวันที่1 สิงหานะคะ เป็นวันที่เนาะ ปู่จากไปเป็นวันที่4ไหมเนาะก็เป็นอะไรที่เงียบเหงาในบ้านนะคะยายจ๋ามองแล้วไม่เข้าท่าอ่ะชวนสามีและลูกออกมาตัดผมนะคะทีแรกบอกให้มากันสองพ่อลูกหงอยๆมองซ้ายมองขวาเนาะอ่ะไปด้วยกันนะคะไปด้วยกันออกมามีรอยยิ้มบ้างหาอะไรทำบ้างช่วงนี้เพื่อดึงดูดให้พ่อและลูกเนาะมีความสุขมีรอยยิ้มนะคะเพิ่มเติมให้ลืมกับความเจ็บปวดในช่วงระหว่างนี้เนาะความเสียใจยังอยู่ในใจอยู่ในบ้านพ่อก็เป็นคนเงียบนะคะฝรั่งสามียายจ๋าเป็นคนเงียบ ไม่ค่อยพูดหงอยนั่งมองเมอไอเราก็สงสาร ยายจ๋าก็ไม่ใช่จะนิสัยดีบางทีก็ดุบ้างอ่ะโอเคระงับตัวเองนะคะเพราะในช่วงเวลารักษาแผลใจ เป็นใครใครก็เสียใจถามว่ายายจ๋าเสียใจไหมยายจ๋าก็เสียใจเช่นกันนะคะแต่ พอถึงเวลาตรงเนี้ยยายจ๋าต้องลุกขึ้นมาเข้มแข็งและเป็นพลังกำลังใจให้กับลูกและก็สามีนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มสีสันในบ้านทำนู่นทำนี่เรียกหลานมาเล่นนะคะเพื่อเติมสีสันเสียงหัวเราะพูดคุยบ้างเนาะยายดาอยู่ด้วยก็หายเหงาหน่อยเพราะว่าก็ได้ทะเลาะกัน กับฝรั่งน้อยดี <laughs> สองน้าหลาน ยามเล่นกันดีก็มีเสียงหัวเราะนะคะยามทะเลาะกันก็มีเสียงโวกวากแต่ก็เป็นสีสันในบ้านที่ดึงดูดให้ป๊าป๊า ไม่เหงาในช่วงนี้เนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยจริงๆกับคำเตือนสติจากพี่ปองแล้วก็จากพี่ภาพแล้วก็จากพี่พ่อแม่เนาะ FC ทุกๆท่านนะคะนะชีวิตคนเราหนีไม่พ้นความตายคนตายไปเขาสบายแต่คนที่อยู่เนี่ยจะทำยังไงนะคะเติมพลังกำลังใจให้กันเราจะมาห่วงแต่เสียใจแล้วลืมคนที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้ไม่ได้จริงๆนะคะสำหรับตัวยายจ๋าและหนึ่งสิ่งนะคะไม่อยากแสดง เจ็บเก็บความช้ำอยู่นานๆเหตุผลเพราะว่ายายจ๋ายังมีแม่อยู่เมืองไทยยังมีพี่น้องยังมีสิ่งที่ต้องทำแล้วก็ยังมีเรื่องราวของพี่น้องที่ได้พูดคุยและช่วยเหลือกันทางออนไลน์ด้วยเนาะก็ให้เวลานิดนึง <laughs> ถ้าช่วงนี้ยายจ๋าไม่สะดวกที่จะ โทรคุยยาวๆเนาะก็ ขอโทษขออภัยแล้วก็โปรดเข้าใจยายจ๋าด้วยนะคะเพราะสีสันในบ้านยายจ๋าก็เนาะปัญหาของตัวเองก็ต้องแก้ต้องใช้สติ ต้องเดินนะคะต้องเคลียร์เช่นกันแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตแต่มันก็เป็นเรื่องที่เศร้าและเจ็บปวด หมดกับรอยยิ้มนะคะความคิดความเศร้ากลัวลูกชายน้อยจะป่วยอันนี้คือของความเป็นจริงนะคะก็เลยเป็นคนที่จะต้องดึงเพราะในบ้านยายจ๋าคุยเก่งอยู่เพียงผู้เดียวยาดาด้วยยาดาก็คุยเก่งเนาะยาดา <laughs> ยายดาเป็นคนขี้แกล้งหรือเปล่า ไม่ยายดาไม่ได้แกล้งน้องไอซ์ใช่ไหม มักซิมแกล้งเหรอมักซิมแกล้งยายดาเหรอลูก ไม่ใช่ <laughs> โยนกันไปโยนกันมาตอนนี้นั่งรถไปหาหมอ control นะคะก็เลยมาอัดคลิปเสียงเนาะพูดคุยฝากไว้นะคะชีวิตหนีไม่พ้นคนตายไปเขาสบายนะคะอยู่ไปก็ทรมานเนาะความเจ็บป่วยเรารู้กันว่า ยิ่งอยู่นานทรมานทั้งคนป่วยแล้วก็ทรมานทั้งคน ดูแลนะตัวยายจ๋านี่แหละเพราะว่าอยู่สนิทอยู่ใกล้ชิดแล้วก็ปฏิบัติดูแลมากกว่าใครนะคะสำหรับในบ้านจนถึงวันสุดท้ายของปู่เราก็คิดซะว่า โชคดีเราทำดีที่สุดแล้วโชคดีมีโอกาสได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนาะได้ดูแลท่านนะคะในเต็มที่ถึงแม้ จะไม่ถูกใจใครๆเราก็อย่าไปมองตรงนั้นเลยเอาจริงคิดไปก็เจ็บใจเปล่ามันก็มีแหละสติสะกิดให้ จี๊ดให้เดือดให้ขึ้นให้สมอง <laughs> ก็เหมือนกับคุยพี่น้องนะคะแต่มันก็ผ่านไปแล้วเนาะอโหสิซึ่งกันและกันนะคะถ้ามานึกเก็บความโกรธความทุกข์ คำพูดคน ที่ ทำให้เรารู้สึกแย่ไว้นานๆมันก็ทำร้ายความรู้สึกและจิตใจของตัวเองนะคะแล้วมานึกหันมานึกถึงคนที่อยู่ด้วยกันดีกว่าคนไหนที่สำคัญกับเราก็คือครอบครัวของเราจริงๆสามีลูกและก็หลานนะคะนี่คือหัวใจของยายจ๋าเนาะ นานาจิตตังความคิดแตกต่าง ไม่มีใครที่จะ เข้าใจในทุกเรื่องนะคะ เนาะมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนต้องเจอไม่ใช่เพียงแค่ยายจ๋าเพียงคนเดียวนะคะก็ นี่แหละเนาะพอเราคิดได้แบบนี้นะเอาจริงๆคิดได้แบบนี้แล้วเราก็จะปลดปล่อยได้นะคะปลดปล่อยนี้ก็คืออโหสิให้ทั้งเขาและเราเพื่อที่จะให้ใจเรา โปร่งใสแล้วก็พร้อมที่จะยอมรับหรือว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในทุกๆวันการที่อยู่กับสามีฝรั่งเนาะยายจ๋าอยู่มานี่ก็21ปียายดานี่ก็7ขวบและฝรั่งน้อยก็จะเข้า11ปีนะคะลูกสาวก็กำลังจะ ท้องลูกหลานคนที่3โหปัญหาข้างหน้าที่เรามามองตั้งสติรอรับอันนี้มากมายกว่าเนาะอย่าเสียเวลาเลย กับสิ่งที่ผ่านมาแก้ไม่ได้นะคะพี่น้องขาตั้งสติวันนี้เตรียมพร้อมในวันข้างหน้า ตั้งสติวันนี้ดูแลสุขภาพกายใจเรานะคะสุขภาพกายใจแข็งแรงขั้นต้นนะพื้นฐานเลยนะคะ หัวใจนะกายใจเราแข็งแรงเนี่ยเราก็จะมีสติที่จะพร้อมรอ
ทำอะไร
รับปัญหาที่มันเข้ามาเสมอ
เขาได้ลูกอมมานี่นายายไม่ได้เลย
นะคะท้าทายมันไปเลย พี่น้องขาท้าทายมันไปเลย
ตอนนี้มาอยู่ในช็อปแล้วนะคะ
ชีวิตผ่านมานี่มันก็ไม่ได้สวยหรู
ฝรั่งน้อยอิจฉายาดา
มันก็ไม่ได้
ฝรั่งน้อยอิจฉายาดา
perfect เลิศเลออะไรนะคะมาสู้มันไปเลยว่ามันจะมีอะไรมาอีกไหม
อย่าลูก
นะ สู้มันไปตรงๆเลยว่าเตรียมพร้อมรับเสมอ
โอ้ย
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
เดี๋ยวรถจะคว่ำนะลูก
จะกลัวอะไรกับสิ่งที่จะต้องเจออีกพี่น้องไปไปไปเดินเล่นในช็อปฟังเสียงเด็กน้อย
ไอ้ยาเดี๋ยวมันจะคว่ำมาลูก Broodwasher lustig lustig
หัวเราะแย่งขึ้นรถเข็นเป็น baby ฝรั่งน้อยกับยาดากันจ้าพี่
โอ้ยาดา willen Pizza hebben
น้องขา
Pizza eentje voor Yada.
ขอบคุณทุกกำลังใจนะ คะสวัสดีค่ะโอ้ยไปหาหมอก่อนหมอ control ที่ทำงานจ้า
Yada wil pizza อ่าฮะ กูกินนี่ลูก อันนี้เตลิดเข้ามาช็อปกันพี่น้องค่ะ สีสัน มุชเว for promotion ขาไก่ลดราคา
Je zegt twee, ik dacht twee kippen.
โอ้ หอยลดราคา ตามเด็กๆไปนะคะพี่น้องค่ะ ช้อปปิ้งกับสองตายาย ออกจากการตัดผมมา relax ยาปักมาลูกใส่ตู้แข็งไว้ กินประจำ Nog twee pak maar
Nog twee?
Ja maakt niet uit โอ้โหยาดา คุณสบายนะติดอยู่บนรถเลยนะคะ <laughs>
Oh, het is nog twee.
อันนี้กิฟโซเคนโปรโมซี่นะ
Maar dat is zes al. Gehakt.
โอเค
Gehakt. Gehakt.
คือฮักมีอยู่บ้านนะ
Gehakt.
อะไรกันมัน อะไรกันมัน โอ้โหฝรั่งน้อยก็ baby นะคะโอ้โหจะต้องขึ้นด้วยกันด้วย <laughs> baby ฝรั่งน้อย พี่น้องค่ะ